เดี๋ยวเราตอนนี้เรา ลงมาชั้น2แล้วนะครับ <coughs> ดูว่ามีอะไรบ้าง <coughs> Donki Mall ชั้น2ก็มีไดโซ นะครับไดโซ นะครับไดโซนี่เป็นร้านค้าทั่วไปนะครับ แล้วก็มีร้าน อะไรวะ มารุ โกเมะ <laughs> มารุโกเมะนะครับเป็นอาหารเป็นขนม ญี่ปุ่นนะครับมารุโกเมะขนมญี่ปุ่น ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับ มิโซะ อ๋อเป็นซุปนะครับขายซุปมิโซะ <coughs> ขายซุปนะครับ มิโซะ manufacturer เบอร์1ในญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มาเป็นส่วนของ ขายอุปกรณ์กอล์ฟนะครับกอล์ฟพาร์ทเนอร์นะฮะ แล้วก็ ในส่วนของ ร้านอะไรเอ่ย ทัตสึยะ อ๋อซูรุฮะนะฮะมีร้านซูรุฮะด้วย ซูรุฮะนะครับ ซูรุฮะ <coughs> ร้านยาซูรุฮะนะครับ โอ้ คนญี่ปุ่นเพียบเลยนะครับแล้วก็มีกาชาปอง นะ มีตู้กาชาปองด้วย ตู้กาชาปอง แล้วตรงกลางตอนแรกนึกว่าเป็นที่ว่างนะครับตรงนี้เป็นร้านตัดแว่นนะครับ One Day from Japan นะครับ ร้านตัดแว่นที่ดูเหมือนร้านกาแฟมากเลย ไม่กล้าเข้านะครับ <coughs> นะครับเดี๋ยวมาดูไกลๆกัน นะครับตรงนี้ก็ดองกี้นะครับ ไม่เข้านะ <coughs> เขาปิดแล้วนะฮะ โอเดนะครับ ตอนนี้ไม่ให้คนเข้าแล้วนะฮะ คนแน่นเกินนะครับ <coughs> นะเนี่ยคนรอเข้ากัน นะข้างในเราคงไม่ได้เข้าไปนะครับอันนี้ชั้น2 <coughs> ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟอเมซอนด้วย อยู่ฝั่งนี้ <coughs> เดี๋ยวเราจะลงไปชั้น1คนแน่นมากเลย อันนี้เป็นชั้นหนึ่งของดองกี้นะครับ Don Donki Mall ดูเดินโดยรอบก่อนนะครับ โดยรอบก่อน นะ อ๋อ นะครับอันนี้โดยรอบนะครับก็จะมี นานะนะครับนานะกินทีโอ้นี่เป็นร้านชานะครับ ร้านชากินทีชื่อร้านนานะกรีนที นะครับ ก็เหมือนกับยังไม่เปิดหรืออย่างไร นะครับนานะกรีนที นะไม่แน่ใจนะฮะ นานะกรีนที อ๋อเดี๋ยวเดินกลับนะฮะตอนนี้ไม่ค่อยมี นะครับนานะกินที่ เข้ามาปุ๊บโห แล้วก็มี โคจิบิจินคาเฟ่ อันนี้จะเป็นอะไร อ๋อชาเขียวนะครับ อันนี้ข้างล่างจะเป็นเครื่องดื่ม นะครับเครื่องดื่ม นะครับส่วนนี้จะเป็นร้านนานะกินทรีนะครับที่ดูข้างนอกนะครับส่วนในนี้จะเป็นโอมาคาสะมินิดอน นะครับ อะไรครับเนี่ยส่วนใหญ่
วันนี้เรามีโปรโมชั่น
ครับโปรโมชั่นส่วนเ
ลดทุกอย่างเลย
ป็นปลาดิบเหรอครับ อ๋อ เอาเสร็จแล้วเอากลับบ้านเลย ถือกินกลับบ้านไปเลย
ทาน
อ๋อมีทานด้านนู้นอ๋อ ครับอ๋อลด 30% อันนี้เป็นร้านมันอยู่ที่ไหน ดั้งเดิม
มีสาขาเอกมัย
ไม่ตาญี่ปุ่นอะ
ญี่ปุ่น
<laughs> ไม่รู้อ๋ออันนี้เป็นในสาขาที่สอง มีเอกมัยด้วยอันนี้ไม่ใช่ที่แรก
ไม่ใช่ที่แรกครับ
โอเคครับได้ครับ เป็นปลาดิบทั้งนั้นเลยโอเคครับราคาเริ่มต้นอยู่200ก็มีนะ290นะครับ290ก็กินได้รับปลาดิบนะครับ <coughs> พอสั่งมาแล้วก็มากินตรงนี้ได้ นะฮะอันนี้คล้ายๆกับว่าข้างล่างเนี่ย เป็นในลักษณะของถ่ายได้ไหม อันนี้ยังเข้าไม่ได้กั้นไว้เนาะ
5 นาที
อีก5 นาทีอันนี้เป็น ให้คนญี่ปุ่นดูอยู่ใช่ไหม
ให้คนข้างในออกมาหน่อยมันแน่น
อ๋อมันรอบแน่นได้ครับอ๋ออันนี้จะออกเป็นแนว ตลาดสด อ๋อ นะครับ <coughs> ก็ออกแนวเป็นซุปเปอร์ ตลาด ก็เหมือนห้างไทยก็เหมือนท็อป ข้างล่าง
ใช่
นะครับโอเคยังไม่เข้าดีกว่านะครับยังไม่ให้เข้าเพราะคนแน่นนะดูแลลำบาก นะครับ <coughs> ตรงเนี้ยออกแนว เดี๋ยวอาจจะเข้ามานะครับ เหมือนเป็นพวก อ๋อมันเชื่อมกับตัวห้างข้างในด้วย อันนี้ก็คือ ตรงนี้ นะครับก็เข้าไปก็ทะลุไปที่ดองกี้ที่เป็นขายของจิปาถะได้นะครับ โอเคไม่เป็นไรฮะตรงนี้เราก็มาดู กันข้างล่างก็จะเป็นเครื่องดื่มนะครับ อาหารที่มัน ไม่ใช่เป็นร้านแบบหรูๆเหมือนข้างบนนะครับอ๋อนี่มีปลาด้วย นะฮะ มีไทยากิด้วยนะครับ แล้วก็ ขนมโอ้1ชิ้น65นะครับ ชิ้นละ65นะครับแล้วก็มี ขอแอบดูหน่อย โอ้มีหลายไส้เนาะ โอ้ครีมชีส แฮมชีสช็อกโกแลตเผือก ถั่วแดงนะครับ <coughs> น่ากินมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น อะไรวะ มันคืออะไรอะครับ ชีส จากฮอกไกโดฮอกไกโดร้านจากฮอกไกโดเยอะมากเลย นมฮอกไกโดป่ะฮะ คือวัวอยู่ฮอกไกโด
import นำเข้ามา
ฮอกไกโดนะครับ ชีสเหรอ ชีสดอก เอาข้างในเป็นชีสนะคะอ๋อครับ โอ้ นะ นะครับยังเข้าไม่ได้นะครับตอนนี้ นะ เพราะว่า คนเต็มนะครับ คือส่วนของห้างข้างใน อ๋อคือชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นส่วนของ ห้างดองกี้นะครับแล้วก็มีชั้นสองอีกนิดนึงนะครับ โอเคบรรยากาศอยู่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมตอนนี้ก็ ออกมาข้างนอกแล้วนะครับเนื่องจาก เข้าไปไม่ได้นะครับก็สรุปแล้วกันว่ามันมีชั้นล่างเนี่ยครับมันก็จะเป็น ดองกี้ทั้งชั้นเลยนะครับเราก็จะมีส่วนของเครื่องดื่มอาหารกินเล่นเล็กๆน้อยๆอยู่ทางด้านนู้นนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ คล้ายๆซุปเปอร์นะครับจากตรงนี้เป็นของแห้งแล้วก็ไปของสด นะครับจากของแห้งแล้วไปของสดแล้วก็จะมีชั้น2ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับพอขึ้นไปก็ยังมีดองกี้อยู่ฝั่งนี้นิดนึงนะครับแล้วตรงด้านนั้นก็จะเป็น ร้านซุรุฮะนะครับแล้วก็ร้านต่างๆนะครับ ก็คือดองกี้จะอยู่ชั้นล่างเต็มเกือบทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีชั้น2นิดหน่อยนะครับอันนี้ก็ มาดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ <coughs> เนี่ยครับ ด้านนี้เรายังไม่ได้เดินเนาะ <coughs> นี่ฮะ Don Don Donki นะครับ <coughs> มันยังมีร้าน ที่เรายังไม่ได้เห็นนะครับ <coughs> ก็คือร้านนี้นะครับ ก็เป็น <coughs> ข้าวแกงกะหรี่นะครับ พาสต้านะครับ ข้าวห่อไข่นะครับ <coughs> เริ่มต้นประมาณ300ยังไม่รวม service charge กับ VAT นะครับ โอเคนะฮะ <coughs> แล้วคลิปนี้ก็ ชั้น1ชั้น2ของดองกี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยติดตาม ดูกันใหม่นะครับ ว่าผมจะไปที่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ให้เราดู
Don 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 Donki Don Don Donki ออกไปค้นหาเธอที่เจอทันทีก็ได้กันสักที Don Don Donki
<coughs>
ตาตื่นใจมากเลยเนาะ